สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้เราก็มาฉีดยานะครับ หลังจากเราเติมน้ำใส่นะครับ ในช่วงข้าวกัดหางปลาทูนะครับ เราก็จะมาฉีดยานะครับ เขาเรียกว่าฉีดยาระยะก่อนรอบสุดท้ายนะครับ หรือระยะกัดหางปลาทูนะครับ หรือว่าข้าวอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับว่าข้าวจะเริ่มกัดหางปลาทูแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับว่าท้องจะเริ่มเป็นท้องหลามนะครับ หรือว่ากำลังเริ่มที่จะออกรวง หรือว่าบางจุดก็เริ่มออกรวงปะปลายนะครับ แบบนี้นะครับ หรือบางจุดก็เริ่มทยอยออกรวงปะปลายแล้วนะครับ ก็คือกัดหางปลาทูออกรวงปะปลายนะครับ เราก็จะมาฉีดยานะครับ ก็ตัวยาที่ผมแนะนำเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับนั่นนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับนะกำลังออกรวงปะปลายนะครับ ในจุดที่ข้าวสมบูรณ์ก็จะออกรวงก่อนนะครับ ส่วนจุดที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ หรือว่ากำลังเร่งท้องก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ท้องก็จะอยู่ในลักษณะท้องกลมท้องแยะนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นได้ชัดถ้าเราแหวกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัด การฉีดรอบนี้นะครับ หรือว่าฉีดในระยะนี้มันจะช่วยเรื่องอะไรนะครับ นี่นะครับ ระยะกำลังเริ่มออกรวงออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ถามว่าฉีดในระยะแบบนี้นะครับ เราได้อะไรประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ ระยะแบบนี้นะครับ ประโยชน์ของการฉีดในระยะนี้คือหนึ่งนะครับ ป้องกันเพี้ยนะครับหนึ่งเรื่องนะครับ ป้องกันเพี้ยกระโดดนะครับสองข้าวในระยะสร้างรวงอ่อนค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ หรือว่าคลอโรฟิลค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แล้วก็สามเราฉีดเพราะว่าจากระยะที่ข้าวกำลังอยู่ในระยะที่กำลังจะออกรวง หรือกำลังจะสร้างรวงอ่อนเนี่ยข้าวต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ ใช้ค่าปุ๋ย เอ็น พี เค เยอะนะครับ การให้ทางดินเนี่ยมันอาจจะหมดฤทธิ์แล้ว หรืออาจจะหมดเรื่องยาทางดิน หรือให้ทางดินเราเลยมาให้ทางใบนะครับ เพราะว่าทางใบเนี่ยจะกินได้เร็วกว่าแล้วก็ไวกว่านะครับ เราเลยมาฉีดเร่งนะครับ เมื่อเราฉีดเนี่ยอีกไม่กี่วันเขาก็จะออกรวงได้ไวขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ส่วนเดี๋ยวเราฉีดไปปุ๊บเนี่ยจากที่คุณเห็นลักษณะน้ำตรงนี้นะครับ เมื่อเราฉีดปุ๊บน้ำจะยุบแห้งลงไปนะครับ แล้วเราก็จะมาเติมน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ยสร้างรวงอ่อนให้ได้มากที่สุดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูตัวยากันนะครับ ว่าตัวยาแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรของข้าวระยะนี้บ้างนะครับ ทุกท่านเข้าใจนะครับว่าหลังจากเราเติมน้ำปุ๊บนะครับ ข้าวจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ เราเติมน้ำเข้าไป เพราะว่าข้าวต้องการน้ำมากนะครับ ในระยะสร้างรวงอ่อนแบบนี้นะครับ หรือกัดหางปลาทูแบบนี้นะครับ ก็ เติมน้ำเสร็จเราก็จะ ฉีดยานะครับฉีดยาเสร็จแล้วนี้เราก็จะปล่อยให้เขาออกรวงตามธรรมชาตินะครับ ถามว่าถ้าน้ำแห้งมีผลอะไรไหม น้ำแห้งถ้าดินชื้นไม่มีผลแต่ถ้าน้ำแห้งดินแข็งมีผลครับคุณจะต้องประคองให้อยู่ในลักษณะน้ำเฉาะแฉะดินชื้นหรือว่ามีน้ำนะครับอยู่ในลักษณะแบบนี้อย่าให้ดินแห้งดินแข็งนะครับถ้าดินแห้งดินแข็งแบบนี้นะครับมีปัญหาต่อรวงอ่อนนะครับรวงอ่อนจะสร้างไม่เสร็จแล้วแถมเมื่อสร้างไม่เสร็จรวงก็จะไม่สมบูรณ์นะครับเมื่อรวงไม่สมบูรณ์ปุ๊บเนี่ย ปัญหาที่เราจะได้ก็คือรวงจะเป็นเม็ดลายเม็ดดำนะครับหรือว่าการสร้างเมล็ดติดเมล็ดไม่ดีพอนะครับทำให้ข้าว น้ำหนักไม่ดีนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูตัวยานะครับว่าตัวยาแต่ละตัวเราใช้อะไรแล้วมีประโยชน์อะไรนะครับ อ่ะมาถึงตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็เป็นตัว สิบสองศูนย์สี่สี่ นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ดตัวนี้ใช้ทดแทนทางดินเหมือนที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้ว่าปุ๋ยทางดิน นะครับปุ๋ยทางดินอาจจะหมดฤทธิ์หรือว่าไม่เพียงพอ เราเลยฉีดทางใบตัวนี้เข้าไปให้เขามีพลังงานในการสร้างรวงอ่อนหรือ สร้างเมล็ดนั่นเองนะครับก็จะใช้สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรใดก็ได้ใกล้เคียงสูตรนี้นะครับหนึ่งกิโลได้พื้นที่ ห้าถึงแปด ไร่นะครับอย่างแปลงเนี้ยผมสี่ไร่ผมฉีดไม่หมดหรอกนะครับถังหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปฉีดหลังบ้านนะครับอันนี้เป็นยาผงนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้นี้เลยนะครับก็คือแมลงหวี่ขาวนะครับเพี้ยกระโดดซึ่งมันจะมาดูดน้ำเลี้ยงหรือดูดพลังงานหรือน้ำตาลจากต้นข้าวทำให้ข้าวออกรวงไม่ดีหรือเป็นโรคใบเหลืองกาบใบเหลืองคุณต้องฉีดติดไว้คือไพมีโทซีนในระยะที่ข้าวกำลังสร้างรวงอ่อนนะครับน่ากลัวนะครับตัวนี้ ต้องใส่นะครับ อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็อ๋อยังไม่ได้บอกขนาดเนาะไอตัวนี้ไพมีโทซีนตัวนี้ใช้สองร้อยกรัมนะครับถึงสามร้อยกรัมต่อพื้นที่ห้าไร่นะครับ หรือน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อ่าตัวต่อไปก็จะเป็นพิโพนิลนะครับทำไมรอบนี้เราถึงใช้พิโพนิลพิโพนิลจะได้เรื่อง หนอนกอนะครับได้เรื่องแมลงเปลือกแข็งหรือแมลงเต่าทองนะครับหรือว่าแมลงพวกตระกูลที่ ชอบมาดูดน้ำเลี้ยงในเม็ดข้าวนะครับเราจะใช้พิโพนิลนะครับตัวนี้ใส่ไปเลยนะครับ ห้าร้อยซีซีนะครับใส่ในจำนวนเยอะๆไปเลยนะครับเพราะว่าราคามันถูกนะครับแล้วก็ฉีดในช่วงระยะเนี้ย ดีนะครับ เพราะเราจะไม่ใช้ยาร้อนนะครับอ่าตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัว แคลเซียมโบรอนนะครับตัวนี้เป็นแคลเซียมโบรอนที่จะช่วยให้ข้าวสร้างเมล็ดอ่อนได้ดีติดเกสรดีขึ้นสร้างผนังเซลล์ได้ดีนะครับตัวนี้ก็จะใช้ในอัตราสองร้อยซีซีต่อพื้นที่ห้าไร่หรือน้ำสองร้อยลิตรแคลเซียมนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นสาหร่ายนะครับของ เอ แม็ก เนาะอันนี้ก็เป็นเหมือนกรดอะมิโนสาหร่ายอะมิโนนั่นแหละครับกรดอะมิโนสาหร่ายอะมิโน ก็จะใช้ในอัตรา สองร้อย ซีซีต่อ ห้า ไร่นะครับ หรือน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ คือกรดอะมิโนช่วยอะไรก็เกี่ยวกับพวกสร้างโปรตีนนะครับ เมื่อข้าวขาดพลังงานหรือพลังงานไม่เพียงพออย่างเงี้ยนะครับ ข้าวมันสร้างเองได้นะครับ ตัวเนี้ย ตัวแคลเซียมอะไรพวกนี้ข้าวมันสร้างเองได้ แต่มันจะเพียงพอไม่เพียงพอก็ขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นข้าวนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ บูโพเพนซินนะครับ เราจะใช้ชนิดน้ำนะครับ เป็นการคุมไข่เพี้ยนะครับ ช่วงนี้เราจะเน้นแต่คุมไข่เพี้ยนะครับ เพราะว่าเพี้ยจะมาดูดน้ำเลี้ยงในระยะข้าวสร้างรวงอ่อนอยู่แล้ว จะใช้บูโพเพนซิน คู่กับไพมิโทซินนะครับ ตัวนี้ใช้ สองร้อย ซีซีนะครับ ถึง สามร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร หรือ ห้า ไร่นะครับ โอเคนะครับ คุมไข่ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ตัวน้ำตาลทางด่วนนะครับ มาช่วยทดแทนปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยทางใบ ในช่วงที่แดดไม่มีแบบนี้นะครับเนี่ยฟ้าปิดกระหลุ่มอย่างเงี้ยแดดไม่เปิดแดดไม่มีนะครับ หรือข้าวแบบ แดดปิดอากาศปิดนะครับ ฝนตกเนี่ยแนะนำนะครับ น้ำตาลทางด่วนตานี้เลยนะครับ ใช้ดีนะครับ ก็ตัวนี้ใช้ หนึ่งร้อย ซีซีเองนะครับ ต่อพื้นที่ ห้า ไร่หรือน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ โอเคนะครับ เขาเรียกพลังงานทางด่วนหรือพลังงานที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแสงนะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวคล้ายๆออติว่านะครับ ตัวที่ทุกท่านทุกท่านคุ้นเคยนะครับ ก็คือออติว่านะครับ สาร ที่ฉีดในช่วงระยะข้าวกัดหางปลาทู ข้าวต้นกลม หรือข้าวออกรวงไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะแก้เรื่องเชื้อราหลุมเชื้อรายุบเม็ดลายเม็ดดำหรือว่าเม็ดด่าง หรือว่าโรคถอดฝักดาบโรคข้าวไม่เข้าเม็ดนะครับ คุณคงเคยเจอแหละโรคข้าวไม่เข้าเม็ดโรคข้าวโดนน้ำค้างโดนหมอกแรงๆเนี่ยคุณควรฉีดตัวนี้ป้องกัน เพราะว่าเมล็ด เมล็ดเขาจะไม่มีน้ำนมนะครับ แล้วก็จะไม่ติดเกสรดี แต่ถ้าคุณฉีดตัวนี้มันจะป้องกันให้ข้าวติดเกสรดีขึ้นนะครับ อัตราที่ใช้ก็น้อยนะครับ น้อยนิด สองร้อย ซีซีต่อ ห้า ไร่ หรือ สองร้อยห้าสิบ ซีซีต่อพื้นที่ ห้า ไร่ หรือน้ำ สองร้อย ลิตรนั่นเองนะครับ ก็ตัวสุดท้ายนะครับหมดแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับลูเฟนนูลอนนะครับลูเฟนนูลอนคู่กับพิโพนิล จะได้เรื่องหนอนกอแล้วก็คุมไข่นะครับ ก็เป็นอันว่าหมดนะครับ ตัวยา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ตัว นะครับ ก็หาซื้อใช้กันได้เนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็คงเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบาย ขอบคุณมากครับ